เออที่เนี่ย ทีนี้มาดูทุเรียนที่ทุเรียนโลเท่าไหร่ อ๋อ ทุเรียนโลเท่าไหร่คะ ร้อยห้าสิบใช่ไหม ทุเรียนร้อยห้าสิบ เอาสักลูกหนึ่งเอาลูกนี้เอาไป
เป็นพรุ่งนี้ค่ะ
อ่ะจะเอาไปกินที่บ้าน เอาไปพรุ่งนี้ค่ะ เอาเลย คือไม่ปอกค่ะ ก็ถ่ายรูปหน่อย คือรีบด้วย ไม่รอค่ะ ค่ะ
ได้เลย
เอาเอาลูกนี้เอาลูก
อันนี้มันเป็นซีกนะคะ
ฮะ ฮะ
มันเป็นซีกนะคะ มันได้แค่นี้
เออไม่เป็นไร
ได้แค่สองอันนี้
เอาลูกเอาลูกไป
ได้ ไม่เป็นไรแค่แซวลูกนะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ มันเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไร ช่างช่างไปเลย <laughs> รีบรีบ
นะลองดู เอาลูกที่สวย
กี่บาท
สองโลเจ็ด ๆตัวใหญ่ โอ้โห ห้าโล
เอาสี่ร้อยถ้วน ค่ะค่ะ
แกะเอาลูกน้อยแกะใส่ให้แก
ค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาปอกทุเรียนนะคะ ซื้อมาหนึ่งลูกนะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลนะคะ ก็อันนี้สี่ร้อยบาทค่ะ ปุกๆแล้วนะคะ คิดว่าเขาสุกแล้วนะคะ ค่ะหน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ คือไม่กลมแบนไม่เป็นไร เราเลือกเอาตัวนี้เนาะ ก็จะมา ปอกนะคะ นี่ค่ะ ปุกๆแล้วค่ะ คิดว่า พอกินได้อยู่หรอก พอกินได้แล้ว <laughs> ปอกกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ชำนาญคุณผู้ชม ปอกลงไปนี่มันก็จะแบบว่า ไม่ลงร่องอ่ะ ไม่รู้ร่องเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ คิดว่าเจาะตรงร่องแล้วนะ แต่ว่าก็ เบี้ยวไปที่อื่น ทำให้ภูเขาขาด อือฮึ คุณผู้ชมคะ เอ่อ บางที ก็ไปซื้อที่เขาปอกเอาแล้วนะ ปอกไว้แล้วนะ แต่ว่าบางครั้งเราก็อยากปอกเองค่ะ <laughs> ปอกเองเนี่ย มันภูมิใจ <laughs> ว่ามีทุเรียนเนี่ย เป็นลูกๆเป็นของตัวเองอะ โอ้ยเนาะ ปอกเองก็นี้แหละ ไม่ได้ภูสวยหรอก อืมขาด ขาดครึ่งอ่าอึ๊บ แอะ โอเค อึ๊บ นี่ โอ้ย อึ๊บ คุณผู้ชมนี่ได้แล้ว ปอกยังไงใช่ไหม แกะอย่างนี้เหรอ คุณผู้ชมคะ <laughs> กรอบดีดีกรอบนอกนุ่มในแน่ๆเลยนี่ คือเมื่อวานนี้ที่ซื้อนะคะที่ตลาด ธง อะไรนะ ธงธานี นะคะ แม่ค้าบอกว่า อย่าไปเอาลูกนั้นลูกนั้นมันยังไม่สุกอย่างนี้โอ้ยบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยกินได้ว่างี้ทีนี้เราจะเอาแบบพรุ่งนี้ค่อยกินได้แล้วเพราะเราต้องการจะเอามาผ่าที่บ้าน ก็เลยนี่แหละค่ะ กำลังดีอย่างที่แม่ค้าบอกนั่นแหละ บอกว่ามันยังไม่สุกเมื่อวานนี้เนาะ ค่ะก็เลย เอามาปอกก็เป็นเนี่ยนะเป็นชิ้นใครชิ้นมันคุณผู้ชม โอเคไม่เป็นไร ปอกเองกินเองนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ มีบางคนบอกว่า กินทุเรียนเยอะเดี๋ยวเป็นโรคเบาหวาน ก็อาจจะจริงเนาะแต่ว่า จะพยายามไม่กินนะคะ จะพยายามกินให้น้อย อึ๊บ โอ้ยไงดีอะ เอาเอาเอา ไงดีเอาตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันนะ โอ้ถ้าไม่กินตอนนี้จะไปกินตอนไหนนะทุเรียนเนี่ย กินตอนที่เขาออกนี่แหละ อร่อยสุดแล้วค่ะ แต่ว่ากินเยอะมันก็ไม่ดีอย่างว่าแหละ แล้วก็จะพยายามแล้วกัน คุณผู้ชม <laughs> ลำบากจังเลยตัว โอ้ยตายตายตาย โอ้ my god ออกจากเขียงไปแล้ว มันหนานะคะคุณผู้ชมคะ มันหนาแล้วก็แบบ มันปอกมันเป็นด้วยแหละ โอเค ไม่รู้ นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วอี โอเคถ้าออกมาแล้วเนี้ยคงจะได้ แล้วมาผ่ากลาง จริงๆแล้วเขาผ่าเข้าไปแป๊บเออนิดเดียวนะตรงนี้แต่เราจะจะผ่าให้มันสุดเลย <laughs> มันออกยาก โอ้ย โอ้ย เหนื่อย อืม นี่ แต่เออคุณผู้ชมคะภูนี้สวยมากเลย น่าอร่อยไหม มันก็ออกไม่ได้เลย นี่ โอ้ย ลำบาก ลำบากอีหลี อืมคุณผู้ชมคะแอะ โอ้ย ฮันโนเซียว เละบันนี้แหละของนี่ดีอยู่กับสิเละได้บันนี้ โอ้ยเนาะ ออกมาครึ่งนึงก็เอาเถอะเนาะ อืม โอ้มันติดหมองนี่มันติดหมองขวนของเขา ติดหมองขวนของเขา โอ้มันเจ็บมือ โอ้ยเอาออกมาครึ่งนึงก่อนสร้างเถอะคุณผู้ชม เฮ็ดยากข้างหลาย ลุยไปลุยมาอยู่ เจ็บมือพอแห้งแล้ว เนี่ยเฮียหนับนะ ปอกเก่งๆนะเดี๋ยว ต้องให้เฮียหนับสอนแล้วการปอกทุเรียน อ่ะเฮียหนับ มาสอนแน่ว่าปอกจังได มันปอกว่าไดได้ถึงผู้นี่สิได้กินบ่เนี่ยเงือดไหลบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้จังซี่บ่ อ๋อ โอ้ย เปลือกมันหนาทรมานจังเลย มันสิแล้ววะเนี่ย อ๋อ โอ้ย ได้แล้วได้แล้วอุ้ยได้เป็นชิ้นสิละ พาครึ่งสิละคุณผู้ชมค่ะ แต่เป็นชิ้นแบบ อันนี้อะไรมีป่ะเนี่ย หมดได้ยังเนี่ย อ่ะอันนี้ อันนี้มีภูไหมเนี่ย โชว์ดูสิมีภูไหม มีไหม โอ้ตายตายตาย โอ้ย โอ้ยคุณผู้ชม ตัดใส่ตัดขวาตัดขวาตัดใส่อ๋อมันเป็นแบบเป็นแบนเนาะมันก็แบนไปตามตัวเขาแล้วก็มีนิดเดียวอีกในเนี้ย โอ้ยคุณผู้ชม นี่ไม่ใช่ออกอะไรบ้างเนี่ย คุณผู้ชมคะ ตะลุตนบ่ อะ ตากล้องกับเมียเลยนะมัน <laughs> ตากล้องตากล้องกับเมียเมีย เมียก็ผู้พาอีกคนล่ะมันมันสอบกันนะมันใส่คุณผู้ชมคะนี่มันเป็นแบนๆในเมื่อมันเป็นแบนๆเลยสิมันมัน อืมขนาดนี้โอ้โหหวานมากเลย ขนาดมันมันแอบอยู่ในเหลือบด้วยคุณผู้ชมคะ เอาผ้ามันเละๆแบบนี้แหละอืม ผ้าไปน้ำกินไปน้ำ อืม แอบอยู่ในหลืบ โอ้คุณผู้ชม น้อยๆมันออกกันในหลืบเนี่ยมันก็เป็นพยายามที่เป็นเหนื่อยเขา คุณผู้ชมคะนี่หวานอยู่ที่ไหนหวานหวาน ปกติเราก็ต้องแกะเอาอยู่แล้ว โอ้ยเนาะ ลำบากลำบน อืมได้แล้วคุณผู้ชม อยู่ในหลืบมึงเนี่ย ลูกซ้ายเห็นเห็ดวิดีโอให้ตอนนี้ ลูกซ้ายมีความอดทนขนาด ถือวิดีโอตั้ง ตั้งมาโดนแล้ว อืมมันน่ะนิ่มแล้วล่ะนิ่มจังน้อยแล้ว สุกค่อนข้างสุกแล้ว โอเค มาชมว่าอีกอันหนึ่งเนาะ ว้า โดนหนามปักเมื่อกี้ หั่นแบบนี้เลยนี่คุณผู้ชม โอ้ตาย มือโดนหนามปักโอ้ ยานค่ะหนามทุเรียนอ่ะ มันเนี่ยอยู่น้ำสอกน้ำแสกกว่าทวมนี่ไง ไง อืม โอเคคุณผู้ชมคะ โอ้ย นี่ โอเค โอเค คุณผู้ชมคะ ก็ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ค่อยมา มาดูอีกทีหนึ่งว่าเหลืออะไรบ้าง <laughs> ในเปลือกเนาะนะคะ นี่ เอาคุณผู้ชมดูโอ้ my god จะกินให้ดู เละตรงเป๊ะตรงเป๊ะตะเละเตะเละ จะกินให้มึงนะคะ ทุเรียน ซื้อซื้อมาจากตลาดธงธานีนะคะ คุณผู้ชม นี่แหละ กรอบนอกนุ่มในนี่แหละ กินแล้วนะ อืม หวานสุดๆ หวานมาก หอมหวาน ขอบคุณมากค่ะที่รับชม เดี๋ยวไปกินทุเรียนก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่ค่ะ